สวัสดีค่ะทุกๆคนเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่หมอ Toeyly นะคะวันนี้นะเราจะมาเล่นกันในหัวข้อที่ว่าการที่เขาเนี่ยนะคะได้รู้จักกับคุณนะมันทำให้ความคิดของเขาเนี่ยนะคะเปลี่ยนไปในเรื่องอะไรบ้างนะแบบว่าคุณเนี่ยนะคะสอนเขาให้เขาเนี่ยรู้จักอะไรมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดพลังงานของเขากันนั้นคนนั้นกันเลยนะคะ ก็วันนี้ก็เจอกันในคลิปแบบ Random นะ ใครนะคะที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ Random นี้นะคะ ก็ขอให้อธิษฐานเนาะแล้วก็ส่งพลังงานมายังแม่หมอมายังไพ่ได้เลยค่ะ เพื่อให้ไพ่ได้ดึงดูดพลังงานของพวกคุณนะคะ เรามาดูกันเลยว่าคุณเนี่ยนะคะ ได้สอนเขาให้เขาเนี่ยรู้จักกับ โอเคอ่ะมา โอเคแม่หมอรู้แหละ แม่หมอคิดว่าคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับให้กำลังใจเขามากเลยนะ คือก่อนหน้านี้คนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก แล้วก็เป็นคนที่วิตกกังวลนะคะ คือเป็นคนที่อ่อนไหว แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเสียใจนาน เสียใจง่าย เวลาที่เขาเนี่ยเจอเรื่องอะไรผิดหวัง หรือทำให้เขากังวลใจนิดนึงนะคนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากทันที แล้วทีนี้การที่เขาพอได้มาเจอคุณบางคนแล้วกัน ในเนี้ยมีบางคนที่ ตอนที่คุณได้เจอกับเขานะคะ ครั้งแรกเขาคนนั้นกำลังผิดหวังในเรื่องของความรักอยู่แล้วทีนี้คุณก็เหมือนว่าเข้าไปให้กำลังใจเขาไปดามใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณไปบอกเขาว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้มีแค่นี้นะ เธอจะต้องเข้มแข็งนะ เธอจะต้องสู้ ถ้าเธอยังคงทำตัวแบบนี้อยู่เธอก็อ่อนแอแบบนี้แหละแบบบางคนเหมือนไปให้กำลังใจไปทำให้เขาฮึดสู้อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาไม่ใช่แค่เรื่องแค่เฉพาะในเรื่องของการที่คุณไปดามใจเขานะหรือเรื่องที่เขาแบบผิดหวังในความรักนะอาจจะเป็นในทุกๆเรื่องเลยก็ได้ทั้งเรื่องความประสบความสำเร็จในชีวิตการงานเรื่องด้านต่างๆเลยอะค่ะคุณก็คอยเหมือนกับแบบให้กำลังใจเขาอยู่ข้างหลังคอยดึงคอยบอกว่าเอ้ยอย่าประมาทสิอะไรแบบเนี้ย คือเธอต้องลุกขึ้นสู้สิอย่าล้มสิอย่าแบบเสียใจง่ายสิอะไรแบบคุณเหมือนคุณเป็นคนที่คอยเติมพลังให้เขาอะไรแบบเนี้ย แล้วพอคุณแบบใส่พลังงานพลังตรงเนี้ยเยอะๆให้เขาไปเยอะๆใช่ไหมมันก็เลยเหมือนทำให้เขาเนะเป็นคนที่ใช่สิคนเรามันจะเสียใจนานไม่ได้คนเราจะอ่อนแอนานไม่ได้คนเราจะต้องมีความเข้มแข็งจะต้องมีความ คือยังไงอะล้มนานไม่ได้จมนานไม่ได้ต้องรู้จักลุกขึ้นสู้บ้างอะไรเหมือนคุณไปเติมพลังแล้วก็ไปสอนให้เขาในด้านของตรงนี้แบบเยอะมากๆเลยนี่แหละค่ะมันก็คือสิ่งนะคะที่เขาได้เรียนรู้จากคุณนั่นเองก็คือคนเราไม่ว่าจะ เจออะไรที่ผิดหวังเสียใจแค่ไหน เจอเรื่องที่น่ากลัวแค่ไหนนะคะ แต่คนเราก็ไม่ควรที่จะยอมแพ้ คนเราควรที่จะสู้ควรที่จะลุกขึ้นมาล้มได้ก็ลุกได้อย่าประมาทในชีวิตอะไรคุณเหมือนคุณจะคอยดึงดึงลังๆเหมือนให้สติเขาอะไรประมาณแบบนี้นะก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยแหละก็คือสิ่งที่เขาเนี่ยได้รับจากคุณก็คือพลังงานด้านบวกบวกให้กับชีวิตเยอะมากๆเลยล่ะคะเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่คุณสอนให้เขารู้นั่นเองก็คือในเรื่องของตรงนี้ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็ประมาณในก่อนหน้านี่ก็อาจเป็นคนเคยอ่อนแอมากๆเลยเนาะอ่อนแอจิตใจเปราะบางมากๆเลยพอได้เจอคุณเขาก็เหมือนเขาว่าเขาเก่งขึ้นเขาเข้มแข็งขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะคุณเคยคอยเติมพลังคอยให้กำลังใจเขาอยู่ด้านหลังอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ไม่ว่าคุณและเขาจะสถานะใดก็ตามอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้เป็นเพื่อนที่แบบยังไม่เป็นสถานะชัดเจนอะไรแบบนี้ก็ได้หมดหรือแม้กระทั่งเป็นคนรักเป็นแฟนอะไรเงี้ยก็ได้หมดคุณเหมือนคอยเติมพลังให้เขาเนี่ยแหละค่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เขาเนี่ยนะคะได้เรียนรู้แล้วก็ได้รับจากคุณนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะพอฟังแล้วเป็นเรื่องราวของเราไหมถ้าใช่นะคะก็ขอให้รับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆความเข้มแข็งจากไพ่ไปเลยนะคะแต่ว่าเอ๊ะถ้าฟังแล้วยังไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะก็ปล่อยผ่านไปถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะอาจจะยังไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะอย่าอินอย่าซีเรียสนะนะอยากเช็คพลังงานส่วนตัวก็ทักมาหาแม่หมอได้จ้าตามรายละเอียดที่ให้ไว้โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าหัวข้อหน้าสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีมากๆเลยค่ะ